ชุดพยัคฆ์ไพรร่วมกับศูนย์ประสานงานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ได้เข้าไปยึดบ้านพักของภรรยา อดีตข้าราชการระดับสูงบนเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติค่ะ นายนฤพลทิพย์มนทาหัวหน้าชุดพยัคฆ์ไพรร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
เรามีหลักฐานที่ใช่ไหม มีหม้อไฟที่
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบบ้านพักนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่หมู่
รายเนี้ยนะ
3 ตำบลสะเดาะพง
ตอนนี้ กำลังทำเลย
อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
พาสเทปไปเนี่ย
เขาปางก่อวังชมพูค่ะ
นะ
จากการตรวจสอบหลักฐานก็พบว่าบ้านดังกล่าวนั้นเป็นของภรรยาอดีตข้าราชการระดับสูงกระทรวงหนึ่งเข้าครอบครองที่ดินตั้งแต่ปี 2553 ซึ่งเจ้าของที่ดินเดิมนั้นเป็นอดีตราษฎรอาสา
นี่ตรวจยึดแล้วแล้วก็นี้ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรวจยึดแล้วนี่ครับ เรียน นะ เป็นเหตุของการร้องเรียนเพราะว่า ไอ้สองแปลงเนี้ย นะที่ ขายไปแล้วนะที่อะไรตอนนี้เราก็ตรวจยึดแปลงนี้
หลังจากนั้นก็ได้แบ่งขายให้กับคนอื่นไปส่วนหนึ่งในราคา
ก็จบนะ
3,500,000 บาท แล้วก็ยังคงเหลือครอบครองประมาณ 5 ไร่ เบื้องต้นได้ทำการยึดไว้แล้วก็บันทึกการตรวจยึดที่ดิน พร้อมสิ่งปลูกสร้างในที่ดินดังกล่าว เพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อติดตามเจ้าของมาดำเนินคดีค่ะ